นำบวชจังหวัด
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ช่อง BOKEH TV ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอ
ไปไปดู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 ป้ายไปดูป้าย
เอ้ยเราอยู่ที่บึงสวาทค่ะ
ฉวาก
ชวาดค่ะ
โอ้ยลูกสาวสูตรผิด
ค่ะ ตามนั้นเย่
บึงฉวากอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้เราอยู่ที่อควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยลูกคุณพ่อคิดว่าอย่างนั้นนะลูกนะ
สุพรรณบุรี
ถ้าเป็น
บาท
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะลูกนะ คนจะเต็มมากของเราตอนนี้ก็คือสามสิบ
จะมีสองอันนะคะโซนปลาทะเลและปลาฉลาม
นะฮะ ใช่ ใช่เดี๋ยวเราเข้าไปทั้งสองเลยข้างในอีกอีกอันหนึ่งนะ
เรา
ป่ะโอเค นี่ถ้าคุณยายมาคุณยายจะเข้าฟรีแล้วลูกใช่ไหม อ่า โบเก้ครับโบเก้ หนูเรียนภาษาจีนมาแล้วหนูอ่านให้พ่อฟังหน่อย <laughs> อ๋อเด็กเข้าชมฟรีเหรอลูกโอ้ดีจังเลยอ่ะ โอเคครับจุดห้ามพลาดเก้เนี่ยสามจุดนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน นะครับ อือหือ คุณแม่ครับคุณแม่เอารถเข็นไหม <laughs> โอ้ขอบคุณครับทุกคนนะครับผมเจ้าของช่องก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนนะ
เราจะไปที่ปลาน้ำจืดกัน
แล้วก็จะ เลี้ยวขวาตรงนี้ครับแม่ เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ มาตั้งใจถ่ายเลยมา <laughs> ไม่ต้องแอบเลยมาตรงนี้มามาถ่าย ใช่ใช่ใช่มามามาโอเคเหมือนเราแอบถ่ายเรายังไงไม่รู้มาเร็วมาเร็ว นี่ไงนี่ไงอยากได้บึงฉวาก ตรงไหนครับ
ต้องซูม
อ่า โอเคยึดล้างไรล้างไร คุณครับแอบแอบแอบถ่ายมันไม่สวยนะ <laughs> โอเคครับไป
ไปข้างใน
นี่ฮะตัวนี้ครับ แค่ อาคารหลังแรกก็ตื่นตาตื่นใจแล้วนะโบเก้จะว้าวไหมหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนต้องรอลุ้นดูนะครับ โทรศัพท์มือถือเตรียมไว้เลยนะครับผมโทรหายายโอ้ไม่ใช่ถ่ายรูปโอ้ไม่ใช่ถ่ายคลิปโอ้ถูกแล้ว ทำไมพ่อ ทำไมพ่อดีดทำไมพ่อเก่งจังเลยอ่ะอันนี้ออโต้แม่ไปครับโบเก้เชิญครับโอ้ยโบเก้ลูกสาวพ่ออ่าตื่นตาตื่นใจไหมเย็นฉ่ำเลยแม่ สามสิบบาทคุ้มค่าไหมแค่ด่านแรกนะเก้ดูนีโม่ดิตอนที่เราไปถ่ายที่ที่ไหนนะลูก ตอนที่เราไปถ่ายที่ไหนนะ ตอนที่เราไปถ่ายที่ไหนลูก
ไม่รู้อ่ะ
จำได้ไหม เอาที่ไหน ที่ไหนนะลูกที่หนูลงไปถ่ายกับน้องแค่ตัวเดียวนะลูกอันนี้คือน้องเขาเป็นพันๆตัวสแมสานะทุกคนครับผมเนี่ยฮะโอเคจะตื่นตาตื่นใจทำถ่ายคลิปน้องก็ได้นะลูกนะ อ่าอันนี้แค่เป็นด่านแรกแล้วข้างในหนูจะตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้นะลูก
ปลาพยาบาลและ
เทคนิคง่ายๆนะแม่นะถ้าถ้าแม่ถ่ายกระจกแม่เอาเลนส์จ่อเข้าไปเลยมันจะไม่เป็นเงาสะท้อนนะคุณแม่นะ เนี่ยแบบนี้ครับเห็นไหมครับ
อ๋อ
อืมเห็นยังอุ้ยอะไรนี่อะไรนี่ทำไมแปลกต่างกับเพื่อนเนี่ยเฮ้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 ย
ปลาพยาบาลเออเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ใช่
เฮ้ ยปลาเอาปลาพยาบาลเหรอแม่เอาปลาปลาคุณหมอไม่ใช่เหรอแม่
ปลาพยาบาลนี่ไง
ไม่ใช่นะครับ เข้าไป ไปเลย อ่านะพร้อมแล้วนะครับผมห้าสี่สามสองหนึ่ง เห็นหรือยังแค่ด่านแรกหนูจะได้เรียนรู้ว่ามีปลาอะไรบ้างนะลูกนะ สวยไหม นี่ปลา เย้ดูน้องดูน้อง เย้ดูน้อง ดูน้องเป็นไง สวยไหมแม่เห็นไหม อืมอุ้ย ดูอุ้ยทำไมน้องตัวใหญ่จังอ่ะน้องใหญ่ป้อมเลยอ่ะโบเก้คุณพ่อถามหนึ่งคำถามครับ น้อง น้องที่กำลังลอยตัวนี้ชื่ออะไรเอา นี่ชื่ออะไรเอาตัวนี้เอาหาดูซิเนี่ย นี่นี่ตัวนี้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 
ลาเทพพาสั้นเหรอ
ตัวใหญ่
ปลาสวาย
แม่ปลาเทพพาสัน
เทพา
ปลาอะไร
ปลาเทพพาสั้น
เทพา
เอ๊ะ
ปลาเทพแม่บอกไม่ได้
ปลาแพงกาเซียสปลา
นี่ครับตามทางขึ้นไปเลยลูก ได้ได้ได้ถ้าหนูไม่ลื่นก็ขึ้นไปเลย เก๋น่ารักมากฮะ นี่นี่ปลาอะไรนี่
พ่อดูปลา
ปลาหมอเลิฟ จริงๆเนี่ยปลากำลังแพงมากเลยลูกตัวนี้ปลาหมอเลิฟนะลูกเขาน่ารักมากเลยเขาเป็นเลิฟไงลูก
ต่อมานะคะก็จะเป็น
เอาโอเคก็จ่อเข้าไปเลยแม่อยู่ใกล้อยู่แล้ว
ปลาตองลาย เอ๊ะ ตรงไหนปลาตองลายปลาตองนี่ไงปลาตอง
ปลาตอง เนี่ย คุณพ่อชอบมากเลยลูก
ลาบปลาตองที่พ่อชอบ
เพราะว่าลาบปลาตองค่ะลาบปลาตองไม่ใช่แต่เรากินไม่ได้นะตรงนี้ครับมันอยู่ในอ่าว
นี่นะคะต่อมาก็คือ ปลาเนื้ออ่อน
แม่ แม่มาดูตัวเมื่อคืนที่โบเก้ว่าอร่อยมาก
จริงเหรอ
ใช่อยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาไงแต่ว่ามันตัวเล็กไง
แสดงว่าโบเก้กินน้องเข้าไป
ใช่ไม่กินน้องเข้าไปแต่ตัวนี้น้องเขาตัวใหญ่แล้วลูก
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่แหละคือปลาปลา
แล้วก็ต่อมา ปลาน้ำเงิน ขอถ่ายหน่อยเอาไป
สวยนะอ๋อโบเก้ตื่นตาตื่นใจมากเลย
ปลาน้ำเงินสวยจัง
ตัวนี้
อันนี้แม่บุ๋มมีอะไรจะฝากปลาอะไรน่ารักที่สุดปรากฏเป็นเธอไง
ว่า อือ
ปรากฏเป็นเธอไง
ตรงไหนเนี่ย แต่ละตัวสวยมากเลยแม่ดูสิผิวพรรณเขาเก้ปลามาร์คร้องงี้กดจริงๆกดเลย ใช่ นี่แหละเขาจะร้องอย่างนี้ลูกเขาบันทึกเสียงมา
ฮะ
พ่อแต่พ่อคุ้นมากเลยนะก่อนนอนแม่พ่อจะได้ยินเสียงนี้บ่อยมากเลย
เสียงกลตัวเอง
ไม่ใช่ก่อนนอนก่อนนอน ปูดปูด ปูด โอเคเอาเอากล้องจ่อเข้าไปใกล้กระจกมันจะไม่ไม่ไม่สะท้อนเห็นไหมลูกเอ้ยเก่งมากลูก มาวิธีการถ่ายรูปนะครับผม ทุกคนครับตอนนี้ก็เข้ามาดูอาคารที่สองแล้วนะครับผมเป็นตู้ปลาใหญ่ซ้ายมือแม่ อันนี้คือวิวัฒนาการของสัตว์สัตว์อีกอันหนึ่งนะลูกนะคือจระเข้นะลูกนะอันนี้เขาก็จะฟักออกมาเก้เห็นไหมลูกแล้วก็กระเทาะออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นตัวจระเข้แล้วก็คราวนี้ก็อายุสามสิบวันก็จะประมาณนี้เก้ของจริงนะนี่ เขาสตาร์ฟไว้นะแม่คุณพ่อจะให้หนูหานะนี่ปลาบูแท้งเจอไหม เอาเอาปลาบูแท้งเจอไหมเอา ปลาบูแท้งพ่อเจอกันแล้วลูกนี่ไง น้องสวยมากโบกี้ดู
อุ้ยเหมือนเราเคยเห็นไหมตอนเราไป
ไม่ตรงปก
โบกี้ดูปลาบูโอ้โหคุณแม่จำได้อีกที่ไหนได้เพื่อนไปกินไอ้หอยเชลล์มาแล้วนะลูกนะ
แสมสารปะ
อ้าวมันไม่ตรงปกเพราะอะไรรู้ไหมทำไมมันไม่เป็นสีฟ้า
อ๋อเพราะว่ายังไม่โดนแสงสะท้อนดีๆลูกอ่ะคราวนี้คุณพ่อให้หนูทำการบ้านอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือตัวไหน
เฮ้ยอ่ะ
ชื่ออะไรตัวนี้สีเหลืองหายเจอ
ปลานี่
ปลาชื่ออะไร
ทองเหลือง
ปลาตะของเหลืองเก่งมากเห็นไหม อือหืออันนี้คือของจริงลูกนี่คือเกล็ดเขา จริงๆลูกเขาสตาร์ฟไว้แล้วเห็นไหม นี่ของจริง ตัวนี้ตัวยังไม่ใหญ่มากลูก
อะไรคือสตาร์ฟ
การสตาร์ฟก็คือเขาจะแช่ฟอร์มาลีนก่อน
คือมันจะตุยเหรอ
แล้วก็ ใช่เขาตุยแล้วแล้วเขาก็ทำให้สตาร์ฟก็คือ fix ไว้ให้เป็นจระเข้จริงนี่ลูก นี่จะเป็นอย่างนี้ละลูกปลาสิงโตเอาเอาเอาพ่อหาก่อนเอาเอาใครเจอก่อนเนาะปลาสิงโตปลาสิงโตเก้ หอยแล้ว <laughs> นั่นไงนอนเอเลียด
อ๋อใช่
อันตรายนะลูกนะมีพิษ
อยู่ คืออะไรนะแม่
ปลาสิงโต
เขาอันตรายเลยแม่
อันตรายไหมแม่ว่าเหมือนอันตรายนะพ่อ
เอาแล้วทำไมเขาอยู่กับเพื่อนได้เหรอแม่ไม่น่าจะนะโอ้แม่สวยมากอะดูสิดูสิมันมาหาโบเก้เต็มเลยอะ
สีสันสวยงามมากเลยเนาะ
ตู้ปลาพระราชทาน โอ้น้องนางเธอจุฬาภ
นี่มีน้อง
รณ์แล้วก็วาดเองนะแม่ตู้ปลานี้ครับผมอันนี้เป็นแท้งนะครับเป็นแท้งปลา สวยมากทุกคน เป็นแท้งปลาเลยนะครับทุกคน สวยมาก เขาจะโชว์นักประดาน้ำแม่ ใหญ่ไหม ปลาบึกปลาบึกแม่ปลาบึก นี่คือปลาบึกแม่ สวยไหมลูก โบเก้แบบหน้าตาแบบตื่นตาตื่นใจเลยตาโตเลยเมื่อกี้นี่ปลาบึก นะครับ อ่าโอเคครับ
หยุดหยุด
เก้ดูน้องสิเนาะ น้องน้องเขา น้องเขาสุขภาพดีไหมแม่
สุขภาพดีค่ะ
ดูสิเนาะสีสันแล้วก็พวกไอ้ผิวหนังแล้วก็เกล็ดอะไรเงี้ย เขาเขาสวยมากเลยดูสิดูสิดูสิเก้เก้ดูเก้ดู โอ้โห เด็กกำลังตื่นเต้นนะทุกคนเด็กมีความสุขนะนี่ เพราะเขาไม่เคยเห็นนะเปิดโลก นะครับ
ตัวใหญ่
เสียงอะไรลูก
เสียงแม่
ตอนนี้เราอยู่อีกสถานีสถานีหนึ่งทุกคนครับผมนี่ฮะ อันนี้ก็คือบึงฉวากแต่ว่า เนรมิตให้เป็น โลกใต้ท้องทะเลโอเคนี่ก็เป็นสถานีที่สองนะครับเป็น เป็น สวรรค์แห่งโลกใต้ทะเลนะครับ แล้วก็จะมี โอ้ดีจังเลยโบเก้ปากกามีไหมลูก อ๋อขอปากกาหน่อยครับโอเค ครับ อยากให้ทุกคนเข้าไปชมกันนะครับที่นี่คุ้มค่าครับ อยากให้ไปเห็นกันอยากให้ลูกสาวไปเห็น อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับไปลูกไปเร็วนี่ครับ นี่ครับโอเคจะตื่นเต้นอีกอันนึงตอนนี้เรากำลังจะไปที่ที่เดิมที่คุณแม่กิน หอยเชลล์อบชีสนะทุกคนครับโอ้เปิดโอเพนเลยโบเก้ดูทะเลทั้งนั้นเลยลูก หนาวเลยค่ะโบเก้ <laughs> โบเก้ชอบมากแม่เมื่อกี้สั่นขนดึดๆด้วยนะครับเพราะว่าเขาเย็นสบายนะครับ อันนี้คือเป็นตู้ทรงกระบอกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะทุกคนครับใหญ่ที่สุดมากเลยแม่แล้วก็อันนี้คือ โบเก้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้แล้วเราถ่ายลงมาจะสวยมากแม่โอ้โหมีความสุขลูกสาวหายไปไหนไม่รู้นะทุกคน เป็นเป็นสถานที่แรกที่คุณพ่อพามาแล้วโบเก้เขา ไปไหนไม่รู้ครับไม่ตามพ่อเลยนะครับเป็นที่แรกเขามีความสุขมากเอาไปหนึ่งอันลูกถือเก็บไว้เลยเอากลับไปดู จะได้มีความรู้นะครับผม โอเคครับโอ้ทุกคนครับผม โอ้เก้ เก้ เก้ระวังนะครับลูกไปลูกไป เก้ โอ้โหไปแล้วทุกคน คนละแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแม่ไปดูตรงนี้แม่ แม่
โอ้
ว้าวเลยใช่ไหม
ปกรี
<laughs> โอเคว้าวเลยตัวนี้ก็สวยเกเห็นไหมถ่ายกดลงไปอย่างงี้แม่เนี่ยมุมเนี้ย นี่สุดยอด สุดยอดมากดูน้องวิ่งวนกันเหมือนกำลังวิ่งมาราธอนเนี่ย
โซนสอง บอกว่ามีสองห้าชมอยู่ตรงนู้น
โอ้โห โอเค สุดยอด แม่โบเก้ดีใจเด่นดาวๆอยู่มามา
ไปแล้วนะ
ไปเลยลูกดู ไม่ไม่มันมันไปช้าอย่างนี้เพราะว่าเขาอยากให้เราชมแค่แล้วก็ถ่ายคลิปได้เลยลูกไปเลยโอ้แม่เขาต้องช้าอย่างนี้เลยเพราะเราเขาต้องการให้ดูบรรยากาศตอน
ขออนุญาตถ่ายทุกคนหน่อยสิ
ตอนนี้นะครับ
มา
เรากำลัง
สาม
เรากำลัง
สองหนึ่ง
เรากำลังเดินทางลงไปใต้ท้องทะเลลึกนะทุกคนเก้นี่คือทูน่านะลูกพ่อรู้เนี่ย
เห็นแม่ไหมเห็นแม่ไหม
นี่ทูน่าทูน่าทูน่าเก้นี่ครับผมวันนี้ตรงนี้แอร์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเปิดน้อยนะทุกคนครับ อืมนี่คืออุโมงค์ครับโบเก้แบบตื่นตาตื่นใจนะลูกแล้วก็ไปก่อนแล้วทุกคน เป็นสถานีท่องเที่ยวครั้งแรกที่หนีพ่อไปเลยลูกทุกคนดูสิ
พ่อปลาหมอทะเลจ้ะใจแอนคูเปอร์พ่อ
อ๋อ
เฮ้ย
ใหญ่มาก
ชื่อคูเปอร์เหรออ่านว่าอะไรอะคะ
คนครับผมอันนี้คืออุโมงค์ไปดูฉลามนะครับดูครับแม่ คือเขาตื่นเต้นแล้วเขาดีดไปก่อนนะเป็นที่เดียวที่ ไม่ให้พ่อนำหน้า ดูครับทิ้งแม่ไป และตอนนี้เราก็ผ่าน อุโมงค์ซากุระนะครับทุกคน ผ่านอุโมงค์ซากุระนะครับเราผ่าน
ดักถ่ายค่ะดักถ่าย อุ้ยเดินเร็วๆเดี๋ยวค่ะอุตส่าห์ดักถ่ายค่ะ
เอา เขาถ่ายซากุระนี่เห็นไหมตรงตรงที่แม่มีแสงน่ะสวยๆมากเลยลูกหน้าผ่องเลยโอ้โหเขาถ่ายวีดีโอจ้าคุณแม่จ๋าไม่หยุดทำไม อุโมงค์ฉลามถึงแล้วครับผม อ่ะตามดูซิว่าตัวใหญ่แค่ไหนโบเก้ดูซิโบเก้ตกใจอุ้ย ดูน้องดูน้อง โอ้โหน้องมา ต้อนรับโบเก้เลยทุกคน ดูค่ะ ตัวนี้ตัวลายๆครับเดี๋ยวหาข้อมูลดูซิเก้ดูข้างข้างมีฉลามพันธุ์อะไรบ้างสีลายๆลูกโอ้เราเราก็นึกภาพถึงหนังเรื่องหนึ่งเนาะที่ฉลามดุร้ายมากัดคนนะนะ จริงๆมันก็ไม่ได้ดุร้ายหรอกครับแต่ว่าคนเราเนี่ย ไปบุกรุกเขามากกว่านะทุกคนแม่ดูแม่สวยมากแม่ สวยมากตัวนี้สวยมาก
ฉลามเสือดาวตัวนี้น่ะ
เก๊เก๊มาดูน้องน่ารักมากเก๊
ตัวแบบนี้เหรอ แกดูแกมาดูน้องเร็ว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อุ้ย
นอนเล่นเลยครับ
ฉลามเสือดาวนะนี่นะ
อุโมงค์ฉลามกว้างที่สุดในเอเชียเลยนะแม่เนี่ยเป็นอุโมงค์ทะเลนะแม่กว้างมาก แต่ว่าทำไมพ่อก็ไม่รู้ว่าทำไมน้องอยู่บางจังเลยพ่อคิดว่าฉลามนี่แหละครับรับประทานน้องหมดแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหมแม่ใช่ไหมตัวไหนที่อยู่ไม่ไหวแล้วน้องเขาก็จะกินได้แม่ เนี่ย เก๊ดูน้องน้องสวยมากดูใกล้ๆดูหาง สุดยอดเลยนะลูกเนาะเป็นไงบ้างสนุกไหม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่
หมดแล้วเหรอ
ใช่หมดแล้วถ้าเราจะไปอยู่ก็รวมอีกรอบหนึ่งก็ได้ เป็นสถานที่ที่สวยมากใช่ไหมเก๊ นี่ก็ต้องขอบคุณนะฮะคุณคุณตาก็แล้วกันคุณตาบรรหาร ศิลปะอาชานะครับ ที่ทำให้มีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้ให้กับเยาวชนให้กับทุกๆคนนะครับที่ทำให้บริเวณบึงฉวากตรงนี้นะครับเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่สุดยอดมากในระดับเอเชียเลยนะเพราะว่าระดับโลกเลยเนาะได้เนาะ ได้ไหมเกว่า เพราะว่าถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นะลูกนักท่องเที่ยวเต็มเลยลูกหนูอยากได้ของฝากของที่ระลึกไหมแวะไปดูหน่อยไหม เผื่ออยากได้อะไรที่น่ารักนะนี่คือขาออกลูกเห็นไหมลูกทางออกแล้วครับหนูอยากมาอีกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มีเสือด้วยมีเสืออันนี้ก็เสืออันนี้ก็อยู่ที่สวนสัตว์นี่แหละลูก เอาน้องฉลามไหมเก้เก้นี่ แม่น่ารักนะแม่เอาไปที่เลยเก้พ่อรู้แล้วหาหา magnet หา magnet ที่ระลึก เป็นสถานที่แรกที่
มีความสุข
เออมีความสุขแล้วก็คือไม่ต้องให้พ่อดูแลเขาจะนำหน้าก่อนเพื่อนเลยแล้วก็วิ่งแบบมีความสุขมากโอเคโอเคครับเดี๋ยวมีเพลงลิขสิทธิ์ครับปิดคลิปพ่อหน่อยครับวันนี้ครับผม
สำหรับใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะตอนนี้เก็บไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างบึงฉวาก
บ๊ายบาย
สุดๆไหม
สุดๆ
สุดๆชอบไหมสิบคะแนนเต็มให้เท่าไหร่ ให้กำลังใจหน่อย สิบคะแนนเต็มให้สิบคะแนนเต็มเลยลูกไม่หักเลยใช่ไหมลูกแล้วทำไมแกะขี้ดังอยู่นั่นล่ะทุกคนครับผมโอเคครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับโอเคสวัสดีครับ
ให้สิบ